สวัสดีค่ะวิดีโอนี้จะพาเที่ยววัดโบสถ์สามโคกจังหวัดปทุมนะคะ เป็นวัดที่อยู่ติดกับวัดกลางที่เคยทำวิดีโอก่อนหน้านี้ เวลาคุณข้ามสะพานนะคะ แล้วก็จะเห็น แม่น้ำเจ้าพระยาสะพานบางปะอินไปบางบัวทองนะคะ สองวัดนี้เขาจะอยู่ติดแม่น้ำเลย แล้วก็จะเห็นหลวงพ่อโตชัดมากนะคะ แล้วก็อยู่ติดกันเลยเหมือนเป็นวัดพี่วัดน้องที่แบบว่าถ้าคุณไปเที่ยวนะคุณสามารถไปแวะเวียนกันได้แบบสบายๆเลยนะคะ ทีเนี้ยบริเวณวัดโบสถ์เนี่ยกว้างใหญ่อย่างกับวังเลยนะ คือสามารถมาฝึกขับรถได้สบาย แล้วก็มีห้องน้ำบริการด้วยนะคะ อ่า ทีเนี้ยพอลองขับเข้าไปนี่คือแบบโอ้โหวนแบบรู้สึกเวิ้งว้างมากเลยนะคะ แล้วก็พอไปจอดรถแล้วเดินเข้าไปในบริเวณวัดเนี่ย เดินเมื่อยเลยค่ะนะคะ เขามีสัญลักษณ์มีสิ่งต่างๆเนาะที่สะอาดสวยงาม กว้างใหญ่ มากๆนะคะ แล้วก็เวลาเดินไปก็แน่นอนแหละเนาะพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะ ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาตลอดทางที่เราเดินเนี่ยนะคะ ทีเนี้ยก็บริเวณวัดแห่งนี้นะคะ เวลาเดินไปชมหลวงพ่อโตเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าแบบงดงามมากๆ คือเหมือนท้องฟ้านี่คือเป็นฉากที่สวยงามนะคะ แล้วก็กำลังก่อสร้างหลวงพ่อโสธรด้วยนะคะ ตอนที่ไปเนี่ยกำลังก่อสร้างเลย ซึ่งคิดว่าก็คงจะเสร็จในอีกไม่นานนะคะ แล้วก็ภายในเนาะคะอ่าอย่างที่บอกเนาะ คล้ายๆกับวัดกลางตรงที่สบายเลยอ่ะ คือติดทั้งถนนแล้วก็แม่น้ำอะค่ะนะคะ เพราะนั้นเวลาคุณเข้าโซน อ่า มาทางถนนใช่ไหมคะ แล้วเวลาจอดรถอะ เดินไปโซนที่ติดกับแม่น้ำอะ จะว่าไปก็ ก็ไกลเหมือนกันนะคะ ก็คือเดินเมื่อยเหมือนกันนะคะ แต่คือสวยงามจริงๆเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้น น้ำ น้ำหลากด้วยแหละ ก็เลยทำให้น้ำเป็นสีแดงไปหน่อยนะคะ แต่ก็ยังพอเห็นปลาสวายเนาะ ตามวัดที่แบบเขามีบริการให้อาหารปลา แต่ก็อาจจะแบบ มันดูไม่ค่อยแบบ สวยงามเท่าไหร่ตรงที่น้ำมันเป็นสีแดงนี่แหละ แต่ก็เป็นธรรมชาติค่ะ ในทุกๆปีก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดคุณสนใจลองมาเที่ยววัดโบสถ์นะคะ สวยงามใหญ่โตเดินเมื่อยเลยทีเดียวลองมาชมดูนะคะ